สวัสดีครับ ผมชื่อนายชานนท์หมาและนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีครับ ตอนนี้นะครับเรียนอยู่ระดับชั้นปวช1สาขาการตลาดครับ และผมนะครับก็ได้เป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ Getfresh ชาลูกหยี เพื่อนๆสงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมต้องเป็นชาลูกหยีด้วย ลูกหยีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของจังหวัดปัตตานีครับเป็นผลไม้พื้นบ้านของปัตตานีเลย และมีรสชาตินะครับที่เป็นรสชาติเปรี้ยวอมหวาน พวกผมนะครับได้ลองทานดูแล้วก็บอกว่าโอ้โหว้าวมาก เลยได้นำมาพัฒนานะครับจากลูกหยีธรรมดาให้กลับมาแปรรูปให้มันเกิดเป็นมูลค่าเพิ่ม และได้กลายเป็นชาลูกหยีนั่นเองครับ ส่วนแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้เกิดธุรกิจนี้ พวกผมนะครับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่มีไฟแรงเวอร์ในการที่อยากจะพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรม ให้มันคงอยู่สืบไปครับ โดยการที่เรานะครับได้ร่วมมือกับกลุ่มแม่บ้านปลาแว กลุ่มแม่บ้านปลาแวนะครับอยู่ที่ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับเป็นกลุ่มแม่บ้านลูกหยีกวนหวานน้อยครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับก็ได้สอนพวกเราเกี่ยวกับชาลูกหยี และเรานะครับก็ได้รับคำแนะนำให้มาพัฒนาชาลูกหยี จนได้เกิดเป็นชาลูกหยีที่หวาน หอม อร่อยกลมกล่อมครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจชาลูกหยีของเรานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีครับและเพจศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีครับและเรานะครับยังมีช่องทาง TikTok หากใครนะครับต้องการที่จะมาติดตามคอนเทนต์หรือโปรโมชั่นใหม่ๆของชาลูกหยีเรานะครับก็สามารถติดตามได้ที่ TikTok เพียงแค่ search นะครับว่าชาลูกหยีดีต่อใจ ตอนนี้นะครับเราขายอยู่ที่ขวดละ 35 บาท โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือ 3 ขวด 100 บาทครับหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับ หรือท่านใดนะครับที่สามารถที่อยากจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางร้านสหกรณ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีครับ หรือใครนะครับที่ไม่สะดวกมาที่อาชีวะก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ที่ตามร้านช็อปโอท็อปต่างๆ ของเมืองปัตตานีครับ ตอนนี้นะครับเราวางจำหน่ายอยู่จำนวน 3 แห่งครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ